บทเรียนนี้เราเรียนรู้อะไรได้จากสิงคโปร์ฮะสิงคโปร์ประกาศเมื่อวันที่ 23 นะฮะประกาศยุบสภา แล้วก็บอกว่า 10 มิถุนาขอไป 30 มิถุนาจะมีการรับสมัครและ 10 กรกฎาคมเลือกตั้งคือเร็วมาก
เร็วมาก
<laughs> ผมไปนั่งดูเวลาเฮ้ยทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเราจะหาเสียงกันตอนไหนเนี่ย
เพราะว่าคือสิ่งที่เราเรียนรู้ เรื่องการยุบสภาของสิงคโปร์ได้เลยไหมฮะ
ครับ
จริงๆเขาเนี่ยจะพ้นวาระเมษาปีหน้านะครับ
ก็อีกแค่1 ปีไม่ถึงด้วยนะ
ไม่ถึงด้วยอีกประมาณสัก10 เดือน
ครับ
ทำไมเขารีบยุบสภา เพราะว่าเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่าสิ้นปีนี้เศรษฐกิจหนักแน่ เพราะฉะนั้นถ้าหากรอไปเลือกตั้งตอนเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมเนี่ยไม่รู้ว่าความนิยมของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเขาถึงรีบยุบสภาตอนนี้ที่เศรษฐกิจมันยังไม่ได้หนัก
ฮะ ครับ
แล้วรีบทำให้เกิดแบบประเภทการเลือกตั้งแล้วก็ได้รับความนิยมกลับมาก่อนแล้วถึงเวลา
มองการไกล
ค่อยไปรับมือกับเศรษฐกิจตอนปลายปี
ครับ
กลับมามองประเทศไทย
ฮะ
ประเทศไทยเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะ ตุลามหาวิกฤตเศรษฐกิจ
ครับ
สิ้นปีนี้เศรษฐกิจไทยหนักแน่คำถามก็คือว่ารัฐบาลเนี่ย จะยุบสภาหรือเปล่า
คุณหมอชี้ช่องป่ะเนี่ย ผม
ไม่ผมกำลังดูสัญญาณบางอย่างไงสัญญาณบางอย่างเช่นอย่างที่พลเอกประยุทธ์ด้วยท่าทีใหม่ในการที่ออกโทรทัศน์เราเห็นแล้วว่าอันนี้เป็นการวางแผนเพื่อที่จะสร้างคะแนนนิยมคือทั้งหมดเนี่ยเรื่องของการปรับปรุงภาพลักษณ์นี่ไม่ใช่เรื่องที่แบบประเภทเป็นไปตามแบบธรรมชาติเรียกว่ายถากรรมนะมีการวางแผน
บอกว่า ครับ ฮะ ฮะ ครับ ครับ
หรือล่าสุดพลเอกประวิตรไปปลูกป่าใช่ไหมครับและเอาใคร ชอนบูรณหิรัญ
ชอนมา ครับ
อยู่ๆชอนไปทำไม คือมันต้องมีการวางแผน
มันต้องมีการวางแผนแล้วอยู่ๆพลเอกประยุทธ์ทำไมอยู่ๆร้องเพลงขึ้นมา
ว่า อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าการวางแผนที่จะปูไปสู่การยุบสภามีไหมก็เห็นเขาอยู่นะครับแล้วก็ถ้าหากเราดูความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐเองก็ดีหรือไทยคณะรัฐมนตรีก็ดีถ้าดูสิ่งที่รองนายกสมคิดพูดเมื่อวานนี้
ครับ
ออกมาพูดว่า ก่อนหน้านี้ท่านพูดว่าเดี๋ยวพอพ้นโควิด เศรษฐกิจไทยจะเป็นมังกรบิน แต่เมื่อวานนี้ท่านพูดว่าเศรษฐกิจไทยเดือนกรกฎาคมหนักแน่ จะมีคนตกงานเป็น2 ล้านคน
ทำไมอ่ะ
ธุรกิจต่างๆจะติดตัวลง
ครับ คำถามคือทำไมช่วงเวลาไม่กี่วันคำพูดของท่านสมคิดถึงบิดได้ขนาดนี้
นี่ไง เป็นสัญญาณแปลกไหมฮะผมกำลังบอกว่าจับตาสัญญาณให้ดีหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง
ครับ ครับ